ตระกูลทั้งหลายน้อยใหญ่ยอมถึงความพินาศได้ด้วยเหตุใดตระกูลทั้งหลายน้อยใหญ่ยอมถึงความเจริญได้ด้วยเหตุใดธรรมะสำหรับวันนี้เนะี่ยมีคําตอบให้ญาิโยมอย่างแน่นอนก็ลองมาฟังเบ้องกันนะว่ามันจะเป็นอย่างไรก่อ,อความเจริญทเนาะจึงม,มีแก่ญาิโย,ยม นะทั้งหลายวันนี้ก็เข้ามาฟังพสูตรนะซึ่งเป็นเหตุแห่งความเจริญและก่อความเสื่อมของตระกูลทั้งหลายซึ่งในขั้งสมัยพุทธกาลแต่ว,ว่าในอดีตในบ้านคนหนึ่งซืว่วคามินินะก็ได้เข้าไปเฝ้าพระปูมิภาาก็ได้สอบถามถึงเรื่องราวโดยที่มีคนเขาลกล่าวหาแล้วก็ใส่ให้พระพุทธเจ้าว่าเป็นคนทําลายตระกูลปฏิบัติเพื่อความพินาศเพื่อความ เสื่อมศูนของตระกูลทั้งหลายซึ่งเราก็เข้าไปถามว่าคาแตะพงผเจรินพระภูมิภาคพร้อมด้วยพิคุสงค่งเนี่ยทรงปฏิบัติเพื่อความเอ็นดูกรุณาแก่ฝูงชนหรือฝูงสัตว์ทั้งหลายแม่รือบอกผู้เจ้าก็้องครับว่าคามมนิถึกแล้วถึกแล้วตัาคตและพระสงฆ์นั้นน่ะปฏิบัติเพื่อความอนุเคราะห์และก็เอ็นดูแก่ปูงชนทั้งหลายเมือ่อผู้เจ้าตอบได้อย่างนี้แล้วปั๊บเนี่ย ขามินิก็ได้กล่าวกับพระภูญิภาคต่อไปว่าข้าแต่พงผจญเลิญบ้านนารันธาหรือว่าเมืองนารันธานี้เนี่ยเมื่อก่อนเกิดทุกภิกขบภัยเกิดความยากแค้นประชาสนพากันต้องไสสลากในการเสื้ออาหารล้มตายกันเป็นจํานวนมากกระดูกก็พากันข่าวเกลื่อนเต็มไปหมดแต่พระภูมิภาคพ,พ,พร้อมด้วยภิกขุสงมูงใหญ่ก็ยังพากันเที่ยวจาริกไปในหมู่บ้านนั้นยังมีการปฏิบัติ ไปขอเข้ายัางตั้งหลายๆอย่างย่อมเป็นการปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อความทําลายแห่งตระกูลเพื่อความเสื่อมสูญเพื่อความพินาศแห่งตระกูลน้อยใหญ่ในเมื่อผู้เจ้าถือข้เจาเ้าเก่าหามาแบบนั้นก็เลยได้กล่าวตอบว่าขามนินิตลอดเวลาตั้งแต่บัดน,นี้นับถอยหลังไปเก้านสะิบเอ็ดกับตระหานกดระนึกย,ยว่าได้เข้าไปสู่ตระกูลใดๆเพื่อเอาเข้าซุกและหุงต้มเนี่ย เราเห็นให้ตะกูลน,น,นั้นถึงความพินาศถึงความซูลไปถึงความพังทำลายไปโดยที่แค่ตระกูลน้อยเงินทั้งหลายยอมถึงความเจริญยิ่งขึ้นด้วยการให้ทานสัจจะละก็สัญญามะคือการบีบบังคับใจสานนีนเนยเหตุปัจจัยที่เห็นให้ตะกูลถึงความพินาศถึงความตลายนั่นนะ่ะเป็นแน่ไรผู้เจ้าก็ได้กล่าวไว้ว่าข้าม,มิหีทำแปประการ เรานี่มีอยู่ย่อมเป็นไปเพื่อความพินาศย่อมเป็นไปเพื่อความแตกทําลายเพื่อความขาดสูญของตระกูลหนึ่งนะตระก,กูลทั้งหลายยอมถึงความพินาศย่อมถึงความแตกทําลายจากพลาซาสองตระก,กูลทั้งหลายย่อมถึงความแตกทําลายจากโจรสามตระกูลทั้งหลายย่อมถึงความพังพินาศหรือว่าทําลายจากไฟ 4. ตะโกนทั้งหลายยอมถึงความพินาศหรือพังทาลายเพราะน้ําหรือว่าจากน้ํา 5. ตะโกนทั้งหลายยอมถึงความทําลายหรือแตกทําลายเพราะทรัพย์พที่เขาฟังไว้นั่นน่ะมันเคลื่อนจากทีอ่านะโบยบนเขาขอที่กนะตะกูนทั้งหลายยอมถึงความพินาศหรือแตกทําลายไปเนะี่ยเพราะการงานที่เขาประกอบบดีมีความบกพร่องในหน้าทีการงานของตอนเอง 7. เนาะนะ ตระก,กูลยอมถึงความพินาศยอมถึงความแตกทหลายเพราะค้นภายในตระก,กูลนั่นน่ะพากันใสใจฟูมเฟยเฮตให้ทรัพ์นั้นน่ะพินาศไปเองหรือว่าใส่ใจสุรุย่ยสุายประการที่8ดพระเจ้าบอกว่าเกิดมาจากเหตุที่มันโบเทียงมันมีความแปรปวนนั่นเองนะพระเจ้าบอกว่าคามินิเรานี่แหละคือทำแปประการที่มีในตระก,กูลใดยอมเฮตให้ตระกูลนั้นถึงความพินาศถึงความขาดสูญถึงความแตกทำลาย อย่างแน่นอนผู้เจ้าจึงบอกว่าถ้าบุคคลใดยังมีความหรือยังมีการกล่าวว่าจาว่าตถาคตเข้าไปสู่ตะกูลใดแล้วเนะี่ยยอมเห็นให้ตะกูลนั่นอ่ะพินาศหรือทําลายหรือขัดส่วนถ้าเขายังบลาว่าจานั่นยังบลาชิฏฐินั่นยังบลาความเห็นนั่นยอมมีแต่จะดิ่งลงไปสู่นรกอย่างเดียวแน่นอนนี่คือเหตุปัจจัยที่ให้ตะกูลทั้งหลายน้อยใหญ่ถึงความเจริญ แล้ก็ถึงความพินาศแก่โยมทั้งหลายก็มีอยู่8ประการดังที่กล่าวมานั้นนะก็จะเจริญพร